ถ้าพูดถึงเมนูยอดนิยมสไตล์ Italian ที่อยู่ในใจของทุกคนนะครับรับรองว่าจะต้องมีพิซซ่าอยู่อันดับต้นๆอย่างแน่นอนเราจะมาทำพิซซ่ากันครับแต่พิซซ่าสูตรนี้จะมีกลิ่นอายสไตล์ความเป็นจีนพิซซ่าหมูแดงครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาเริ่มต้นที่ตัวพิซซ่า dough ครับถ้าเกิดใครขี้เกียจนะฮะ step ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยแล้วก็ไปซื้อแบบ frozen แป้งแช่แข็งมาใช้ได้ครับแต่จริงๆแล้วลองตามดูก่อนนะครับเพราะจะบอกว่าวิธีการทำนั้นแสนง่ายครับน้ำอุ่นครับใส่ยีสต์ลงไปนะครับเราใช้ยีสต์แห้งครับแล้วก็เพิ่มอาหารให้กับยีสต์นิดนึงด้วยน้ำตาลครับเราจะสังเกตนะฮะเวลาที่ยีสต์ทำงานเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนฟองๆลักษณะนี้เห็นไหมครับเราพักไว้ประมาณ5นาทีครับ หลังจากที่เราพักเสร็จแล้วนะครับเราใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปครับใส่เกลือครับผม แล้วก็ใส่น้ำมันคนส่วนประกอบนะครับ กับน้ำให้เข้ากันฮะ แป้งเขาจะมีลักษณะแฉะๆนิดๆนะครับเอาออกมาจากชามผสมครับผมเราเอาออกมาเพราะว่าเราต้องการจะนวดครับผมหลังจากที่เรานวดไปสักพักหนึ่งนะครับตัวแป้งเขาจะมีลักษณะที่เข้ากันได้ดีมากขึ้นนะครับ ใช้ได้แล้วครับผมใช้แป้งนวลนะฮะเล็กน้อยครับแล้วก็คลึงให้ผิวด้านหน้าของเขาเรียบๆแบบนี้ครับเอาละนำกลับเข้ามาไว้ในชามผสมแบบเดิมครับหาพลาสติกคลุมไว้หลวมๆแบบนี้นะครับแล้วก็นำไปพักในที่อุ่นๆประมาณครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวแป้งของเราก็จะ double volume ขยายตัวขึ้นมาอีกประมาณเท่าหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับ มาดูตัวแป้งของผมนะฮะหลังจากที่เราพักไว้นะครับประมาณ30นาทีก็ขึ้นตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับเรารู้ได้ไงว่าใช้ได้แล้วลองใช้นิ้วนะฮะเอาแป้งแตะนิดหนึ่งจิ้มลงไปตรงกลางครับเวลาที่เราจิ้มลงไปเสร็จเนี่ยนะครับเขาจะต้องไม่เด้งกลับมานะครับใช้ได้แล้วครับผมตอนนี้ผมเปิดเตาอบแล้วนะครับเปิดที่220องศาเซลเซียสในขณะเดียวกันนะฮะเวลาที่เราใช้เตาอบบ้านเนี่ยเราจะไม่มีแผ่นหินรองอบให้เราเอาเนี่ยครับถาดอบเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ข้างในให้มันร้อนๆนะครับมันจะนำความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับเอาละซอสพิซซ่าในวันนี้นะครับผมใช้ซอสพิซซ่าสำเร็จรูปเป็นซอสมะเขือเทศที่เขาปรุงรสมานะฮะ เรียบร้อยแล้วก็แบบว่ามีเกลือมีพริกไทยอะไรอยู่ในนั้นแล้วนะครับใช้ประมาณเศษ1/4ถ้วยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะปรุงรสให้มีความเป็นแบบสไตล์จีนเพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นซอสหมูแดงครับถ้าคุณผู้ชมไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะเรียกว่าชาสุยนะครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็มีฮอยซินครับผม น้ำพริกเผานิดนึงครับ คนผสมให้เข้ากันใส่ผักชีลงไปครับ คนให้ทั่วๆนะฮะ หมูแดงของเราเราก็หั่นเป็นชิ้นนะครับให้สวยงามครับ นอกจากหมูแดงแล้วนะครับผมจะใส่ มะกอกดำครับ มะกอกนะฮะเราหั่นเป็นครึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับต้องบอกว่ามะกอกเนี่ยครับนอกจากที่ทานแล้วมีคุณค่าทางโภชนาการมากมายนะครับลองสังเกตนิดหนึ่งนะครับว่าเวลาทานแล้วเราจะรู้สึกว่าชุ่มคอนะครับพิซซ่าของเราเนี่ยนะครับตัวแป้งนะครับ เราหั่นครึ่งครับผม ค่อยๆคลึงแป้งนะครับ เขาจะหดตัวเล็กน้อยเราก็ค่อยๆผ่อนเขานะครับ เอาละชอบแป้งหนาแป้งบางก็ แล้วแต่นะครับของพลก็คลึงให้บางเล็กน้อยนะครับน้ำมันทาบริเวณขอบแป้งนะฮะเสร็จแล้วซอสครับผมไม่ต้องหนามากนะครับบางๆฮะถ้าหนามากเกินไปเนี่ย ตัวแป้งจะแฉะนะครับ หมูแดง มะกอกครับผม ชีสมอสซาเรลล่านะครับใครชอบชีสเยิ้มๆก็ใส่ได้นะครับ แต่เราจะใส่ชีสอีกตัวหนึ่งด้วยนั่นก็คือพาร์เมซานนะครับ เราหาจานหรือถาดอะไรก็ได้นะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในตัวถาดครับ ใช้เวลาในการอบเพียงแค่12นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับจะเสิร์ฟทั้งชิ้นเลยก็ได้หรือจะหั่นก็ได้นะครับแต่ก่อนเสิร์ฟเนี่ยผมขอแต่งอีกนิดนึงครับแตงกวาฮะแตงกวาเราก็ใส่สดๆนะครับพริกครับผม พริกชี้ฟ้าแล้วก็ต้นหอมซอยเล็กน้อยครับ หั่นเป็นสไลด์ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟน่ารับประทานไหมครับก็เป็นอาหารสไตล์ Italian นะครับแต่มาในรสชาติแบบจีนๆครับและนี่ก็คือพิซซ่าหมูแดงครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆในการทำอาหารในรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่มเลยครับ